สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้ผมจะมารีวิวมือถือที่มีแบตเตอรี่โคตรอึดนะครับคือ Samsung Galaxy M51 นะครับตัวนี้มาพร้อมจุดเด่นแบตเตอรี่ 7,000 mAh ฟังไม่ผิดนะครับแบตเตอรี่ 7,000 mAh จริงๆให้มาโคตรเยอะเลยนะครับ 7,000 mAh เนี่ยเราเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับสัปดาห์หนึ่งแบตก็ไม่หมดนะครับหมายถึง standby ทิ้งนะครับตัวนี้ใช้ชิป Snapdragon 730 ด้วยนะครับในเรื่องของความแรงก็หายห่วงนะครับถึงแม้ว่าแบตเตอรี่จะให้มา 7,000 mAh ตัวเครื่องก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องก็ไม่ได้หนักมากสำหรับผมนะครับส่วนตัวแล้วผมใช้ Galaxy S20 Ultra ความรู้สึกมันไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับเวลามาจับตัวนี้นะเครื่องก็หนาใกล้เคียงกันกับ S20 Ultra นะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือบางๆพอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ตอนแรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันหนานะครับแต่พอเราใช้ไปสักพักเดี๋ยวเราก็ชินกับมันเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูการดีไซน์ตัวเครื่องฝาหลังรุ่นนี้นะครับวัสดุจะเป็นพลาสติกเคลือบนะครับเคลือบเงาตามสไตล์ Samsung ก็ไม่ได้มีอะไรเด่นมากนะครับแล้วก็ด้านหลังจะให้กล้องมา4ตัวนะครับตามเทรนด์เดี๋ยวนี้นะครับทรงกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตัวหลักให้มา64ล้านพิกเซลตัวที่2 12ล้านนะครับเป็นเลนส์ ultra wide ตัวที่3เลนส์ depth 5ล้านอีกตัวหนึ่งเลนส์ macro 5ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้มีเลนส์ครบทุกระยะเลยคือเราสามารถเอาไปถ่ายได้ทุกช่วงนะครับจะถ่ายภาพมุมกว้างมุมแคบถ่ายลายหลังหรือว่าถ่าย macro ก็ได้นะครับแล้วแต่นะด้านล่างก็จะมีสกรีนยี่ห้อ Samsung นะครับส่วนด้านหน้าตัวนี้มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วเรียกได้ว่าหน้าจอค่อนข้างใหญ่เลยนะความละเอียดของจอ Full HD Plus ตัวนี้ใช้แผงหน้าจอ Super AMOLED ด้วยการแสดงสีสันต่างๆจากที่ผมลองใช้งานมาเกือบ1สัปดาห์โดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสีสดตามสไตล์หน้าจอ AMOLED เลยหายห่วงนะครับเรื่องนี้นะครับสีอะไรไม่ดูซีดไม่ดูกากนะครับดูแพงแล้วก็หน้าจอนี้เป็นแบบ Infinity O เหมือนกับตัวท็อปของ Samsung เลยนะครับคือจะมีกล้องฝังอยู่บนจอตรงกลางนะฮะ ส่วนขอบๆตัวเครื่องด้านบนโล่งๆนะครับจะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนแล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นถาดใส่ซิมนะครับถาดใส่ซิมตัวนี้เป็นแบบ triple slot คือสามารถใส่ซิมการ์ดพร้อมกัน2ซิมแล้วก็ใส่เมมแยกต่างหากนะครับเป็นแบบนาโนซิมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเครื่องพร้อมปุ่มเซ็นเซอร์สแกนนิ้วตัวสแกนนิ้วจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับสำหรับการสแกนก็แค่แตะตรงนี้นะครับคล้ายๆกับ Galaxy A7 2018 แล้วก็หลายๆรุ่นเดียวนี้นะครับที่นิยมใช้สแกนนิ้วแบบนี้นะครับแม้กระทั่งพวกMi Note 9s นะครับ Oppo A92 แล้วก็ด้านล่างตัวเครื่องจะมีลำโพงนะครับลำโพงเสร็จแล้วก็จะเป็นไมค์สนทนาตรงกลางก็จะเป็นพอร์ต USB Type C แล้วก็มีช่องแจ็ค 3.5 มิลการดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับการปลดล็อกตัวเครื่องรุ่นนี้มันก็มี2วิธีนะครับสามารถใช้สแกนใบหน้าแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์สแกนนิ้วสแกนใบหน้าเราจะไม่พูดถึงแล้วนะครับสำหรับการสแกนนิ้วความเร็วในการสแกนประมาณนี้นะครับ เนี่ยเอานิ้วแตะ เนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเทียบกับ Samsung ยุคก่อนนะครับอันนี้ไม่อายชาวบ้านแล้วนะครับสแกนนิ้วได้โคตรเร็วเลย ฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยหรือว่าจะเอานิ้วรูด เนี่ยได้เหมือนกันนะครับไม่หงุดหงิดแล้วนะครับไม่หงุดหงิดแล้วโอเคเปิดมาเราก็จะเจอกับหน้าตา One UI แบบใหม่ของ Samsung นะครับที่ใช้กันในหลายๆเครื่องของ Samsung นะฮะพูดซ้ำซ้อนหน่อยขอโทษนะครับตัวนี้มาพร้อม One UI Core 2.1 base บน Android เวอร์ชัน10 นะครับเป็น Android เวอร์ชันใหม่ด้วยนะมือถือรุ่นใหม่ก็ต้องมาพร้อม Android เวอร์ชันใหม่นะครับใครที่จะซื้อมือถือปัจจุบันแนะนำให้เลือกซื้อมือถือที่มันมาพร้อม Android เวอร์ชัน10 นะครับถ้ายังใช้ Android เวอร์ชัน9 หรือเวอร์ชัน8 ข้ามก่อนนะครับหาตัวที่ใช้เวอร์ชัน10 เพราะว่าเราได้เวอร์ชัน10 แล้วนะครับโอกาสที่จะได้รับการอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน11 ก็มีโอกาสสูงกว่านะ โอเค สำหรับ feeling การ touch การตอบสนองนะครับความรวดเร็วในการใช้งานจากที่ผมลองใช้งานมานะครับตัวนี้ตอบสนองได้ค่อนข้างดีเลย touch ดีมากนะครับ touch ดีมาก โดยรวมผมรู้สึกว่ามันแทบไม่ต่างเลยกับ S20 Ultra ที่ผมใช้นะครับความรวดเร็วในการเปิดแอปอะไรก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี เนี่ย ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็ว และข้อดีของมันก็คือแรมมันให้มาเยอะนะครับเวลาสลับแอปนี่มันจะไม่หลุดนะครับส่วนการเล่นโซเชียลอย่างเช่น Facebook นะครับการ scroll เฟซข่าวเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่ามันลื่นหัวแตกเลยนะครับลื่นปรื้ดลื่นปรื้ดนะครับ ลื่นมากนะครับ ไม่มีสะดุดเลย ลื่น นี่คือ S20 Ultra นะครับลองดู เนี่ย feeling มันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับใครจะซื้อมาเล่นโซเชียล scroll เฟซข่าวไอจง IG อะไรอย่างเงี้ยสบายนะครับตัวนี้หายห่วงส่วน IG ไม่ต้องพูดถึงนะครับยิ่งสบายนะครับ IG มันไม่ค่อยกินสเปคมากสักเท่าไหร่ เนี่ยลื่นปรื้ดลื่นปรื้ดเลยชวบชวบ ลื่นเฮี้ยๆเลยนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะส่วนเซนเซอร์โดยปกติแล้ว Samsung เขาจะกักเซนเซอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามือถือราคามือต้นๆ Samsung จะกักไหม นี่ดูเซนเซอร์ให้มาครบหมดเลยนะครับ ให้มาทุกตัวเหมือนกับค่ายอื่น ไม่มีกักนะครับรอบนี้เขาจัดหนักจัดเต็มจริงส่วน DRM Info การดู Netflix นะครับตอนนี้รองรับ L1 นะครับสามารถดู Netflix ความละเอียด HD ได้นะครับสบายๆนะ แล้วก็ในเรื่องของ Multi Touch ลองดูครับ ตัวนี้รองรับทัชสูงสุด 10 นิ้วนะครับ การ touch จากที่ลองใช้งานมานะครับ touch ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับดูเวลาตัดกันก็ไม่เพี้ยนนะครับเดี๋ยวนี้มือถือก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้แล้วนะครับ แค่ เปิดให้ดูเพื่อความสบายใจนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปเรียกได้ว่าโหมดนี้ให้มาแทบไม่ต่างจากตัวเรือธงเลยคือหลักๆที่ผมเห็นนะครับมันมี single take ด้วยนะครับเหมือนกับตัวแพงของ Samsung ในซีรีส์ S หรือว่าซีรีส์ Note นะครับ Single Take ก็คือถ่ายรูปครั้งเดียวเราจะได้รูปหลายรูปเนี่ยมันจะใช้เวลาในการถ่ายหน่อยนะครับ มันก็จะได้ภาพแนววิดีโอแต่เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาช่วงไหนเนี่ยเราเลือกได้นะครับเราต้องการช่วงไหน ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ต่อมาโหมดรูปถ่ายรูปถ่ายนี่ก็เป็นฟีเจอร์พื้นฐานนะครับ ตัวนี้ก็มีเลนส์ ultra wide นะครับสามารถเลือกระยะถ่ายระยะปกติหรือว่าจะถ่ายแบบกว้างๆนะฮะ ตัวนี้ก็มี AI อะไรนะครับสามารถปรับฉากปรับสีอะไรถือว่าเป็น standard มือถือปัจจุบันแล้วนะครับตรงการตั้งค่านี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับสามารถเปิดเป็นสแกน QR code ได้นะครับมุมมองเซลฟี่อัจฉริยะตัวปรับสีคำแนะนำถ่ายช็อตก็มีนะครับ เนี่ยการถ่ายวิดีโอตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับคือมันสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับเนี่ยไม่กักตรงนี้นะครับแต่มีข้อเสียอยู่กล้องหลังคือมันไม่ยอมให้ Full HD 60 frame rate นะครับจริงๆให้ Full HD 60 frame rate มายังดีกว่า <laughs> กล้องหลังต้องให้ 60 frame rate แล้วนะครับจริงๆปัจจุบันต่อมาวิดีโอก็สามารถเลือกว่าเราจะใช้เลนส์ Ultra Wide หรือว่าใช้เลนส์ระยะปกติได้เหมือนกันนะครับต่อไปอื่นๆเนี่ยมีโหมดมาตามสไตล์ Samsung เลยนะครับมีโหมด Pro Panorama อาหารกลางคืน Macro Live Focus Super Slow มีด้วยนะครับแล้วก็ Slow Motion แบบทั่วๆไปนะครับที่เขาใช้กันแล้วก็มี Hyperlapse โอเคเรามาดูโหมด Pro โดยปกติแล้ว Samsung เนี่ยเขาจะกักโหมด Pro นะครับโหมด Pro ของ Samsung ส่วนใหญ่แล้วราคาประมาณ 7-8 พันหรือว่าราคา 10,000เขาจะไม่ให้ปรับ speed shutter ได้นะครับแต่อันเนี้ยเราสามารถปรับ speed shutter ได้แล้วนะครับเร็วสุด1ต่อ 24,000นะครับแล้วก็ช้าสุด10วินะครับอาจจะได้แค่10วิแต่โดยรวมแล้วมันก็ดีกว่าไม่ให้เลยนะครับ ระดับ10วิเนี่ยเราก็สามารถไปถ่ายดวงถ่ายดาวอะไรได้แล้วนะครับถ่ายน้ำตกให้เป็นเส้นอะไรได้หมดแล้วนะ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับส่วน ISO ต่ำสุด50สูงสุด 3,200 นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับอุณหภูมิสีนะครับจะให้สีอ่อนความเข้มระดับสีไฮไลท์เงายังไงมาปรับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น AF Focus นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับจะโฟกัสระยะใกล้หรือว่าไกล นี่แล้วก็ตรงนี้เป็น White Balance นะครับสามารถเลือกค่าเคลวินได้เองนะ manual ได้เรียกได้ว่าโหมด Pro เนี่ยถือว่าให้มาครบนะครับครบไม่อายชาวบ้านแล้วนะครับรอบนี้พาโนรามานี้ไม่มีอะไรนะครับโหมดอาหารก็เป็นการปรับสีให้เข้ากับอาหารกลางคืนนี่ก็เป็นโหมดพิเศษนะครับเวลาถ่ายภาพกลางคืนนะเขาก็จะมีให้เลือกว่าจะใช้เลนส์ ultra wide หรือว่าใช้เลนส์ wide ปกตินะครับถ้าจะถ่ายกลางคืนก็แนะนำโหมดกลางคืนนะครับมันจะช่วยปรับทรงปรับแสงอะไรสีอะไรให้ดูสวยนะครับ แล้วก็ macro เนี่ยใครจะถ่ายระยะภาพใกล้ๆนะครับต้องมาเปิด macro เนี่ยถ้าโทรศัพท์ไม่มีเลนส์ macro มันไม่เห็นอยู่แล้วนะครับมันเบลอนะครับแต่ตัวนี้มันมีเลนส์เฉพาะเนี่ยดูเห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับเอาไว้ไปถ่ายดอกไม้ถ่ายมดอะไรได้เลยนะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับบางคนอาจจะชอบนะครับ ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่มีดีกว่าไม่มีนะครับ ต่อไป Live Focus Live Focus นี่ก็เป็นการถ่ายภาพละลายหลังนะครับตามสไตล์ Samsung เลยตัวนี้ก็ สามารถปรับได้7ระดับนะครับผม หลังจากถ่ายแล้วตัวนี้อาจจะไม่สามารถปรับอะไรได้มากนะครับถ้าเทียบกับตัวท็อปมันจะมีให้เราเลือก bokeh อะไรด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะฮะไม่มีแต่เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับต่อมาโหมด Super Slow นะครับอันนี้ก็เป็นการถ่ายวิดีโอแบบ Slow Motion เหมือนกับตัวแพงนะครับ ชูชู เนี่ย นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้สามารถใส่เพลงอะไรได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น slow motion slow motion นี่ก็จะเป็นโหมด slow ทั่วๆไปนะครับคืออันนี้เราจะสามารถถ่ายไปยาวๆได้นะครับถ่าย30วิ40วิได้แบบเมื่อกี้มันถ่ายได้แค่30วิเองนะครับแต่อันนี้มันจะไม่ค่อย slow มากนะครับ จะสามารถถ่ายไป เนี่ยประมาณนี้แล้วก็สามารถเลือกช่วงได้ว่าจะให้ slow ช่วงไหนนะครับ ผมชอบ Samsung คือ มันค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็ Hyperlapse Hyperlapse ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีให้เลือกว่าจะให้มันเร็ว auto หรือว่าเร็ว4เท่า8เท่า16เท่า32เท่าหรือว่า64เท่านะครับสามารถมาเลือกเองได้นะครับถ้าจะถ่ายจริงๆผมแนะนำให้เลือก เป็นระดับความเร็วเองเลยดีกว่านะครับถ้าจะให้มันเร็ว16เท่าก็เลือก16เท่าถ้า auto เดี๋ยวมันจะเร็วบ้างช้าบ้างปวดหัวนะครับ ถ้าจะถ่ายกลางคืนอะไรก็มาเปิดโหมดกลางคืนด้วยนะครับภาพก็จะยิ่งสวยนะ ประมาณนี้นะครับโหมดกล้องถ่ายรูปส่วนคุณภาพภาพนะครับที่ผมลองไปถ่ายมาอันนี้ถ่ายภาพละลายหลังนะครับลองดูเพื่อนๆเนี่ยละลายหลังค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวนี้มือถือหลายๆรุ่นก็ละลายหลังได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ มันมีเลนส์เฉพาะมันย่อมดีกว่า <laughs> มือถือกล้องเดียวอยู่แล้วนะ เนี่ยโบกี้อะไรได้อยู่นะครับเอาไว้ถ่ายเล่นๆได้นะครับแต่จะซีเรียส เหมือนกล้องถ่ายรูปมันก็ไม่ใช่นะครับมันคนละเรื่องกันแน่ลองดูอะตัดขอบได้ค่อนข้างดีนะครับในกรณีที่ตัวแบบมันไม่ได้มีอะไรเส้นอะไรมากมายนะครับไม่ได้เป็นเส้นผมอะไรที่มัน <laughs> เทอะทะอะไรนะครับมันก็ตัดได้อันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับมันตัดได้ง่าย ประมาณนี้นะครับสีของภาพก็ถือว่าโอเคนะครับและนี่ก็คือภาพ ที่ถ่ายด้วยเลนส์ macro นะครับลองดูเนี่ยดอกกุหลาบ อันนี้เลนส์ระยะปกตินะครับแล้วก็นี่เลนส์ ultra wide และนี่คือเลนส์ macro นะครับลองดู ถือว่าทำได้โอเคนะครับ macro ก็คมชัดอยู่อันนี้ก็เป็น macro เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเลนส์ wide นะครับ เลนส์ตัวหลักสีสันของภาพนะครับความสวยงามผมให้ผ่านนะครับสีค่อนข้างสวยเลย ใช้ได้นี่ ultra wide นะครับ ระหว่างเลนส์ ultra wide กับเลนส์ wide สีของภาพก็แทบไม่แตกต่างกันนะครับไม่ค่อยกระโดดกันมากนะครับสีอยู่ไล่เลี่ยอยู่ในระดับเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองชมภาพตัวอย่างกัน และนี่ก็คือในที่แสงน้อยจากเลนส์ ultra wide นะครับวิดีโอ ดูฮะ น้อยกระจุยน้อยเต็มเลยนะฮะซูมไม่ได้นะครับถ้าถ่ายเลนส์ ultra wide และนี่คือกล้องหน้า Samsung Galaxy M51 นะครับตัวนี้สามารถถ่ายความละเอียดสูงสุด ได้ถึงระดับ 4K เลยนะครับเกินคาดเลยนะครับตัวนี้ลองดูนะครับคุณภาพไฟล์ภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ smooth ไหมเสียงโอเคหรือเปล่า ส่วนคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงลองฟังดูนะครับ
แม้จะดีจะร้ายยังมีความหมายจนวันสุดท้ายฉันจะไม่ลืมมันขอผ่านเดือนและดาวยามที่ตัวต้องไกลเพียงคิดเอาไว้ไม่นานเท่าไรเธอยังได้ลืมกันต่อให้นาฬิกามี
ตุบหลังใส่จักบาทเดนะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
ในวันที่เราอยู่ไกลแสนไกล แต่ใน ความผูกพันเราใกล้กันห่างแค่เพียงระยะทางที่
ขั้นตอนการทำก็คือเอากระถางประกอบกัน และย้ายต้นไม้จากกระถางเก่ามาไว้กระถางใหม่
มีเธอเป็นครู ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับแบบ yes I'm fine
เสียงโดยรวมประมาณนี้นะครับจะว่าดีมันก็ดีนะครับแต่โดยรวมผมว่าเสียงมันยังไม่ค่อยสุดนะครับเหมือนยังขาดอะไรบางอย่างนะครับเสียงความดังนี่ก็โอเคแล้วนะครับแต่เสียงนี่ยังไม่ค่อยมีมิติอะไรมากนะครับแต่โดยรวมแล้วถ้าเอามาใช้งานทั่วไปนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับจริงๆแล้วราคาเนี่ยผมว่าถ้ามันได้ดีกว่านี้ก็ <laughs> จะดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามา test เรื่องการเล่นเกมนะครับสำหรับการเล่นเกมผมโหลดไว้2เกมนะครับมี PUBG Mobile แล้วก็ Asphalt 9 นะครับตามสไตล์ช่องนี้ไม่คิดจะเปลี่ยนไป ลองเกมอื่นเลยนะครับสำหรับเกม PUBG Mobile ตัวนี้สามารถปรับกราฟิกสูงสุดเป็น HD นะครับ frame rate ได้ระดับสูงนะ HDR HD ยังไม่ได้นะครับ HDR HD ต้องไปซื้อตัวท็อปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ frame rate ยังนิ่งๆนะครับแทบไม่มีอาการกระตุกเลยนะฮะอันนี้ขนาดปรับสูงสุดแล้วนะครับที่สามารถปรับได้ลองดูนะครับเนี่ยตำแหน่งที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเมืองนี่จริงๆมันต้อง render มากกว่าป่านะครับ เนี่ยขนาดกระโดดร่มลงก็ไม่มีอาการกระตุกอะไรไม่มีอาการ lag อะไรนะครับ ออกมาสิวะ ขนาดยิงเรียกแล้วยังไม่มีใครออกมาเลย ใครยิงใครยิงใครยิง เย็ดเข้ปืนอุบัติ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม PUBG สรุปว่ามันเล่นได้สบายนะครับเล่นได้สบาย อีกเกมหนึ่ง Asphalt 9 นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้สบายนะครับความรวดเร็วในการเข้าเกมที่ผมลองดูเมื่อกี้นะครับเข้าเกมได้ค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับแทบไม่หงุดหงิด นะเพราะว่าบางตัวถ้าเครื่องไม่แรงจริงอ่ะ มันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเข้าเกม ลองดูครับกราฟิกสวยๆนะครับภาพ smooth ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเล่นเกมได้สบายนะครับถ้าเล่นเกม PUBG กับ Asphalt 9 ได้เกมอื่นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ ส่วนเรื่อง Wi-Fi ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะครับแต่ที่ผมเห็นปัญหาก็คือจริงๆแล้วปกติผมจะมารีวิวโทรศัพท์หลายเครื่องนะครับ ตรงชั้น2นะครับตำแหน่งที่ผมอยู่นี่ชั้น2ชั้นล่างจะมี Wi-Fi อยู่ตรงเป๊ะๆเลยครับตำแหน่งที่ผมยืนนะครับจริงๆสัญญาณ มันน่าจะพอดูดได้นะครับแล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยระยะประมาณ50 เมตรมันจะมี Wi-Fi 5G เหมือนกันนะครับแต่ในเครื่องนี้ไม่ขึ้นสักอันเลยนะครับหมายความว่า Wi-Fi มันดูดสัญญาณได้ไม่ค่อยแรงนะครับมันดูดสัญญาณได้ไม่ค่อยแรงอันนี้คือ S20 Ultra ที่ผมใช้นะครับลองดูฮะตัวนี้ยังรับสัญญาณ Wi-Fi 5G ได้นะฮะ ตัวนี้ไม่ขึ้นเลยนะ ตอนนี้อาจจะเป็นบั๊กที่ซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับอนาคตก็อาจจะมีการอัปเดตผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับมันน่าจะอัปเดตกันได้นะ เครื่องนี้ที่ผมถือนี่ก็ยังไม่ใช่เครื่องไทยและยังไม่ใช่เครื่องที่เขาจะจำหน่ายจริงๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่องรัสเซียนะครับผมจำได้แอปตัว Y เนี่ยยันเด็กเนี่ยผมเคยใช้แอปยันเด็กแท็กซี่นะครับแต่นี่เป็นแอปยันเด็กน่าจะคล้าย Google ของรัสเซียนะนี่ดูภาษารัสเซียหมดเลยนะฮะใครที่ไปรัสเซียแนะนำนะครับใช้แอปยันเด็กแท็กซี่นะครับไว้เรียกแท็กซี่คล้ายๆ Grab นะครับจะไม่โดนหลอกนะ นี่ดูข้างหลังเนี่ยภาษารัสเซียล้วนๆเลยนะครับเครื่องไทยเครื่องขายจริง มันต้องดีกว่านี้นะฮะก็ฝากไว้ประมาณนี้ Samsung Galaxy M51 สำหรับผมแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือรุ่นหนึ่งที่โคตรคุ้มค่าเลยนะครับในเรทราคาหมื่นต้นๆและใครที่เป็นแฟนคลับ Samsung เหมือนผมนะครับมีงบประมาณเนี้ยหมื่นต้นๆแล้วก็ชอบดีไซน์แบบนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้แต่แรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่หน่อยแต่ใช้งานไปสักพักเดี๋ยวก็จะชินเองนะครับสำหรับราคาเปิดตัวราคา Galaxy M51 ที่เขาเปิดตัวไว้จริงๆแล้วราคาตั้งไว้ 12,990 บาทแต่เขามีโปรโมชั่นนะครับขายบน Lazada Exclusive on Lazada นะครับลดเหลือ 11,990 บาทเขาจะเริ่มเปิด Pre-order วันที่ 9 ถึง 15 กันยายนนี้นะครับจะมีให้เลือก 2 แบบแบบที่ 1 คือเราจะได้รับของแถม JBL Flip 3 มูลค่า 3,990 บาทแต่ต้องจ่ายราคาเต็มนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ผ่อนชำระ 0% 10 เดือนแล้วก็แบบที่2เนี่ยได้ส่วนลดราคาเครื่องเหลือ 1,990 บาทแต่ไม่ได้ของแถมนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ผ่อน 0% นาน 10 เดือนเหมือนกันหรือว่าจะรอซื้อช่วง flash sale ก็ได้นะครับช่วง flash sale ราคาก็จะประมาณ 1,990 บาทประมาณนี้นะครับราคาประมาณหมื่นเศษๆนะได้สเปคขนาดนี้ชิป Snapdragon 730 ด้วยนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ Exynos ในเรื่องของการเล่นเกมหายห่วงนะครับ Snapdragon ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นชิปที่มันค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการเล่นเกมและชิปตัวนี้ก็ไม่ใช่ชิปกากาขี้ซีรีส์6เหมือนกับบางเครื่องที่ใช้นะ <laughs> แล้วก็แรมให้มาแบบเหลือๆ8 GB เนี่ยบอกว่าเหลือนะครับบางทีอาจจะเยอะกว่าคอมบางคนที่ใช้อยู่ปัจจุบันซะด้วยซ้ำนะครับโทรศัพท์มือถือจริงๆแรม6 กิกมันก็เหลือเฟือแล้วนะครับแล้วก็รอมนี่ให้มา128 กิกนะครับก็ถือว่าให้มาโอเคระดับหนึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับมันก็เพิ่ม micro SD card ได้สำหรับใครที่จะใส่รูปอะไรนะครับก็โยนไปใน micro SD card นะครับ micro SD card เดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่ได้แพงแล้วนะครับของดีๆ U3 Classic ไม่ถึง500นะครับและตัวเนี้ยก็ค่อนข้างครอบคลุมนะครับในเรื่องของการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมนะครับแบบอึดๆตัวนี้ตอบโจทย์เลยหรือว่าต้องการมือถือเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับอยากได้มือถือหน้าจอสวยนะครับเอาไว้ดู YouTube ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์จอค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่อึดนะฮะจะซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้ก็ได้นะครับไม่อยากจะชาร์จหลายๆรอบนะฮะก็ตัวนี้เลยโอเควันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย